กัปตันเคยบินเครื่องบินที่มีคนตายในเครื่องไหมครับ
มีครับ ก็ เอาพูดถึงเรื่อง ตายในระหว่างบินเป็นผู้โดยสารเสียชีวิตนะโอเค ถ้าเรื่องนี้เนี่ยมีประสบการณ์ตรงนะครับก็มีเที่ยวบินหนึ่งซึ่งผมบินไป ออสเตรเลียนะครับ ก็ในระหว่างทางเนี่ย ก็มีผู้โดยสาร ท่านเป็นผู้หญิงนะเดินทางมาจากเอเธน แล้วก็มากับสามีนะครับจริงๆอ่ะเขาเป็น กลุ่มทัวร์ ของเขานะ เพื่อนฝูงกันแล้วก็มากันหลายคนหลายคู่นะพูดง่ายๆส่วนใหญ่ก็สูงอายุกันทั้งนั้นนะ แล้วเสร็จแล้วก็
เป็นคนกรีซ
ไม่เป็นคนออสเตรเลีย
คนออสเตรเลีย
แต่ว่าไปเที่ยวที่เอเธนไปเที่ยวกรีกอะไรต่างๆเนี่ย
อ๋อครับครับ
ส่วนใหญ่เราจะเห็นฝรั่งเนี่ยแก่ๆแล้วเขาถึงจะเดินทางไป เที่ยวที่ต่างๆเพราะว่าอะไรเพราะว่า ช่วงทำงานเก็บเงินเก็บทองนะแล้วพอตอนอายุมากเขาก็ถึงท่องเที่ยวกันโอเคทีนี้ในระหว่างบินมาถึงกรุงเทพเราก็ไม่รับทราบอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าเที่ยวนั้นผมบินจากกรุงเทพไปซิดนีย์นะครับ ก็ปรากฏว่าในระหว่างทางเนี่ยบินมาได้เกินครึ่งทางแล้วล่ะ ก็มีผู้โดยสารเจ็บ มีอาการขึ้นมาคนหนึ่ง พวก in-flight manager นะครับ purser อะไรก็เข้ามารายงานบอกว่า เนี่ย กัปตันครับวันนี้เรามีผู้โดยสารตอนนี้กำลัง ประกาศหาหมออยู่นะครับเขารู้หน้าที่ของเขาเขาจะประกาศ ว่ามีผู้โดยสารท่านใด มี เป็นหมออะไรเงี้ยขอความช่วยเหลือด่วนอะไรเงี้ย ก็เขาก็แจ้งเราเป็นระยะระยะระหว่างนั้นเราก็บินอยู่ ก็ปรากฏว่าเขาก็รายงานบอกว่าพบแล้วครับมีหมอ7 คน
โอ้
คือ จากชาติต่างๆไม่ให้ออสเตรเลียนะแบบ ชาตินู้นชาตินี้แหละแต่ว่าเป็นหมอ แตกต่างกันบางคนก็อายุรกรรมหมอนู่นหมอนี่อะไรเขาก็แสดงตัวก็ดีครับถือว่า เนี่ยผมชื่นชมนะครับเพราะว่าหมอหลายท่านเนี่ย ท่านอาจจะเดินทางไปท่องเที่ยวหรือว่าพักผ่อนกลับบ้านแต่ต้องมา ช่วยชีวิตคนเนี่ยมันอยู่ที่รากลึก นะครับด้วยจรรยาบรรณแพทย์นะครับเขาก็แสดงตัวออกมาเสร็จแล้วปรากฏว่า โอ้เราก็รู้สึกอุ่นใจนะเพราะว่า ผู้โดยสารของเราเจ็บป่วยแล้วก็ มีหมอคอย ดูแลนะครับ แสดงตัวตนนะครับก็อุ่นใจนิดหนึ่ง ปรากฏว่า ปรากฏมีรายงานบอกว่าเป็นอาการโรคหัวใจนะครับเขาก็ขอเครื่องมือที่เรามีบนเครื่องนะครับ medical kit ต่างๆเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า บนเครื่องเนี่ยเราจะมีกล่อง ทุกลำนะครับเราจะมีกล่องที่เป็น first aid นะครับ first aid ในที่นี้หมายถึงว่าเช่นมีบาดเจ็บ ฟกช้ำเล็กน้อยมี เบื้องต้นน่ะปฐมพยาบาลเบื้องต้น อันนั้นน่ะกล่องนั้นเนี่ย ไม่มีปัญหาแต่มันจะมีกล่องอีกกล่องหนึ่งซึ่งให้เฉพาะหมอซึ่งจะมีซีลหรือว่าล็อกไว้นะครับจะใช้ได้ต่อเมื่อมีแพทย์ที่จะเป็นผู้ใช้เพราะในนั้นอาจจะมีเครื่องมือแพทย์หรือเข็มฉีดยามีที่ ขึ้นฟังขึ้นหัวใจอะไรต่างๆอุปกรณ์เพราะว่าบางทีแพทย์เดินทางเขาไม่ได้พร้อมที่จะมาตรวจคนไข้อะไรนะฮะแต่เรามีเพราะฉะนั้นกล่องเนี้ยจะมีเฉพาะในการใช้ โอเค ในวันนั้นเนี่ยก็ได้ถูกใช้ขึ้นมานะครับปรากฏว่าโอเคช่วงเวลาที่ทุกอย่างยังอยู่ stable คือไม่มีรายงานความคืบหน้าว่าเกิดอะไรขึ้น บังเอิญในเที่ยวบินนั้นมีกัปตัน2ท่านนะครับ แล้วก็ co-pilot อีก2นะครับ4คน โทษ co-pilot 1คนแล้วก็กัปตัน2คน พอดีผมเป็นเขาเรียกว่าไม่ใช่ commander ในเที่ยวนั้นนะครับแต่ว่าเป็นนักบิน4ขีด แล้วปรากฏว่าจังหวะนั้นผมเข้าพัก พอหลังจากพักเนี่ยก็นอน ไม่ได้ทราบว่าอะไรเกิดขึ้นนะรู้แต่ว่าโอเคมีแพทย์ดูแลแล้วก็กัปตัน ตัวจริงท่านก็นั่งปฏิบัติการบินอยู่เราก็ไม่มีปัญหาอะไรจนกระทั่งพอผมตื่นขึ้นมาเนี่ยพัก ประมาณสัก45นาทีหรือชั่วโมงเนี่ย พอตื่นขึ้นมาก็ตกใจเลยได้รับรายงานว่าผู้โดยสารท่านนั้นเสียชีวิตแล้ว ก็มาทราบทีหลังว่าทุกอย่างเนี่ยได้หมอก็พยายามปั๊มหัวใจพยายามช่วยทุกวิถีทาง แต่ว่า heart attack ครับเป็น สุภาพสตรีนะครับสูงอายุแล้วก็ ปรากฏว่าสิ่งที่เรารับรู้คือตอนนั้นเนี่ยจัมโบ้747เนี่ยมันมี upper deck ผู้โดยสารท่านนี้นั่งอยู่บน upper deck เขาก็ต้องนำร่างลงไปที่ ข้างล่างชั้นล่างแล้วก็ปิดครัว ครัวหนึ่งนะครับ เพราะอะไรเราก็ถามว่าสาเหตุเพราะอะไรเพิ่ง รู้ว่าเหลือประมาณ3ชั่วโมงจะถึงซิดนีย์เนี่ย เพราะถ้าให้นั่งในที่นั่งเนี่ย ร่างกายจะแข็ง เขาก็เลยต้องเอาไปนอนเหยียดแล้วก็เราก็ปูผ้าที่พื้นนะครับแล้วก็นอนเหยียด แล้วก็ปิดครัวเพื่อไม่ให้ใคร มารบกวนหรืออะไรได้เป็นร่างที่ไม่มีวิญญาณแล้วเนี่ย แต่เสร็จแล้วผมก็ลงไปนะครับแล้วก็ไปทำความเคารพ ร่างของสุภาพสตรีสูงอายุท่านนั้นนะครับ ก็ด้วยความรู้สึกแบบใจแป้วทีเดียวแต่ว่านี่คือวัฏจักรชีวิตนะแล้วก็หมอ7คนเนี่ยก็ ไม่สามารถที่จะ ยื้อชีวิต ท่านได้นะครับ ก็ถึงได้รู้ว่าท่านเดินทางมาจากไปเที่ยวมาท่องเที่ยวคงจะเหนื่อยแล้วก็ร่างกายอาจจะมีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะครับ ในที่สุดก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นก็เป็นสิ่งที่น่าสลดแต่ที่มีปัญหามากกว่านั้นก็คือว่า พอหลังจากที่ลงออสเตรเลียเพราะเราต้องแจ้งไปก่อนล่วงหน้านะครับติดต่อวิทยุได้แล้วก็รีบแจ้งไปปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ก็ ขอกักตัวลูกเรือไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะทำการสอบสวนเพื่อให้แน่ใจว่านี่ไม่ใช่เกิด เหตุการณ์อื่นที่ไม่ใช่เสียชีวิตอย่างธรรมดา ก็มีการซักถามสอบถามแต่ในที่สุดก็ขอตัวแทนก็คือกัปตัน PIC ตัวจริงเนี่ย กับหัวหน้าลูกเรือเนี่ยเดินทางไปสถานีตำรวจนะครับ เพื่อที่จะไปสอบสวนเพิ่มเติมนะครับซึ่งก็ไม่มีอะไรหรอกครับเพียงแต่ว่าเขาต้องทำตามขั้นตอนของเขาส่วนผมก็เลยนำลูกเรือที่เหลือก็เข้าโรงแรมเข้าพักที่โรงแรมแต่เที่ยวนั้นก็รู้สึกหดหู่พอสมควรเพราะว่าเราเห็นอยู่นะฮะจากตอนที่ท่านยังมีชีวิตก่อนที่ผมจะไปพัก แต่ว่าพอตื่นมาอีกทีก็กลายเป็นว่าท่านจากไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในระหว่างบิน ในเที่ยวบินจริงที่ได้เกิดขึ้นกับตัวเองนะครับ ก็เป็นเรื่องเล่าที่ น่าเศร้าเรื่องหนึ่งนะครับเอาละครับก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์และกด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมถ้าให้ดีกดกระดิ่งกดหัวใจนะครับ รวมทั้งในช่องทางอื่นๆด้วยขอบคุณครับ